โอ้ย
นี่ไงโคตร
แม่ อยู่ไหนหมดไว้
อึก
โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวกับตัวนี้ละ
โอ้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  ออกไปก่อนกัน
แม่เฮ้ย
มาแล้วเว้ยแล้วผลักออกไปทำไม
ตายเลยอ่ะ
เหี้ยโอ้ยตัวเลยวะเนี่ย
แล้ว ล่วงเป็นมะม่วง โอ้ยผักเตียงแพงเว้ย
โอ้ยแม่เย็ดตัวควยแล้ววะเนี่ยโอ้
น้องชาย
ยสับมันนี่กูไม่ไหวแล้วโอ้ยเล่นยากที่หายเลย กูว่าถึงเวลาแหละ
โอ้
เราทำยังไงได้วะถ้าสมมติเราเจอผีนมใหญ่
ฉี่นุ่มใหญ่ทำได้แค่ดูดูดิมันเป็นก้อนเลย
โอ้ อ้าวเฮ้ยเรียบร้อย
มันจะมันจะเปิดสังกัดเลยนะเว้ยวีอ่ะชิคเก้นเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะ
เออ
มันก็เคลียร์บอลไปก่อนแผนแผนเคลียร์บอลไปก่อน
ไปเคลียร์มันก่อน
อ๋อแผนเดิมแผนเดิม
อัพอะไรนำอ่ะอัพอะไรนำ
ชิคเก้นเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เอาของออกอย่างเงี้ยมูไอ ไบโอเลตนะครับเอาของอย่างงี้นะน้องๆดูไว้
เคียมันรู้ว่ากูไม่เป็นแน่เลย ไอสัตว์เอ้ยเล่นยากเหรอวะ
โอ้โหจบแล้ว
หนึ่งก่อนแล้วค่อยสามอัดกำแพงหนึ่งหนึ่งก่อนเนาะ
จบแล้ว
หนึ่งมันสตันเหรออ๋อสตัน
สเต็ปไดมอนด์จบแล้วโดนสอนแล้วไง
อ๋อมีสตันด้วยหนึ่ง
โดนสอนไง
ได้อยู่ได้อยู่
หรือเปล่าวะเฮ้ยสวย ตันจริงโอ้โหสุดยอดว่ะเฮ้ย ไอ้สองคนนี้มันแบบ งานทีมชาติเลยอะ
โอ้โหเฮียกูไม่ผลักเข้าไอ้นั่นวะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เออเฮียขาป้อมเลยว่ะ เฮ้ยช่วยกูด้วยไอ้สัสช่วยกูด้วยช่วยกูที่
โอ้ยสัตว์
ร้องทำเฮียอะไร offlane น่ะ
กูขันไม่เป็น
offlane มันไม่ควรร้องนะ แม่งมาคาบ้านไอ้สัตว์กูอยู่บ้านน่ะยังโดน
เออ เฮีย
แม่เหี้ยอะไรวะฉี่ซูมูลาดเอ้ยซูมูลาดไม่ได้โอ้ฉี่ซูมูลาดไม่ได้วะไปลิน เฮีย
เฮียมันนั่งขำอยู่วะไอ้สัตว์มุลานอ่ะ แต่มึงรู้ฝึกอยู่แป๊บนึง แต่กูไม่มีมานาเล่น โอ้ย
นี่ไงโคตร
แม่ อยู่ไหนหมดวะไอ้สัตว์
โคตรถึก
มานาไม่มีเล่น
โคตรถึกเลยว่ะ ตัวนี้แม่งโคตรถึกเลยอ่ะดูดิ
ไอ้กลาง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 
พี่ลินทำดีสวย
โอ้ยเหี้ยปวดกระบาลไว้สัตว์
อันละพันแล้วตอนนี้ มึงจะเอาเลือดไปทำไม
เฮ้ยไอ้ลิ้นลิ้นโดดได้ป่ะลิ้นลิ้น
เฮ้ยต้องการบ้านดิ
ใส่เลยใส่เลยลิ้นไหวไหวเออตับสวยใส่ต่อดิสองตัวเออ
ช่วยหน่อย
นี่แคลรี่ วิ่งไปหาชุบ ใส่ต่อใส่ต่อมีชุบลิ้นมันมีชุบเพื่อนมีชุบไปเลยไปเลยเพื่อนมีชุบเพื่อนมีชุบเพื่อนมีชุบเข้าไปเพื่อนมีชุบ
สวยดีดีนั่นแหละดีแล้วดีแล้วดีเลย ดี ดี อย่างนั้นแหละ
เอาแล้วไปชุบไอ้เหี้ย
เออ เออ
<laughs>
เฮ้ยแล้วมึงไม่ชุบเพื่อนไอ้ควาย
อย่างนั้นแหละ เออช่วยเพื่อนดิเออด่าแม่งเลย
เฮ้ยแล้วมันไม่ชุบวะ
เออไอ้เหี้ยมันไม่มีหรือเปล่า
เออไม่ชุบวะ เออ
มันมีกูดูอยู่
มี มันยังหัวเขียวอยู่เลย
เออไม่มีวะ
ก็หัวเขียวว่ามันมี
ใช่ไงแต่มันไม่ชุบไง
เออ ไม่ชุบวะ
เห็นป่ะให้ให้ตีให้ตีมี่เข้าไปก่อน
กูไม่มีมันกูไม่มีมานานะกูเล่นไม่ได้นะ
โอ้โอ้โอ้เหี้ยงงงงกูงงอยู่กูงงอยู่
เอางงเอาเหวอเอา เอา เอา เจ็บจุกเจ็บจุกครึ่งหลอดแล้ว
ฮะ
เอาอะไรอะ อะไรวะโอ้
ดีเกินได้สัส
เหี้ย
โอ้ยเฮียเล่นยากโอ้โอ้
อะไรอ่ะโอ้
โอ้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 
โอ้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 ฮะโอ้ฮะโอ้
เฮียเล่นยาก
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ
ไอ้เล่นยากมากแม็กไม่ไหวกับตัวนี้ละ
้
อันนี้มึงหยอกอะไรทำไมมีดูดเลือดด้วย ทารอนเหรอ
อืมเรามาดูดเลือดตอนสับ
ฮะ
เอา
ให้มันดูดแรงกว่าเดิม
เอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะเหวออะไรอ่ะมูลาด สวยดี ดีออกไปก่อนกัน
แม่เอ้ยไม่ไหวเลยสัตว์ หนึ่งสามผักใส่หินสอง
มูลาถามเลยอะไรดู
ตอนนี้ตอนนี้วีกำลังโคบเป็นสองอีกแล้วนะ
เออเฮียกูจะหนึ่งเจ็ดแล้วเนี่ย
อันนี้เหี้ยนี่แม่งวีอินเตอร์นี่หว่า
<laughs> วีนเตอร์เหี้ย
เฮียพอเล่นตัวเป็นก็โหดไปเล่นตัวกากก็กากบัดซบเลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งวีอินเตอร์ เอ้ยพวกเราวีหน่อยแล้ววีแชท
<laughs> วีแชทเหี้ย เฮ้ยตายแล้ว
ลิ้นโดดไอ้ลิ้นโดดใส่ลิ้นลิ้นโดดไหว
ฟินิกฟินิกฟินิกเล่นกูเออว้าวแล้วว้าวแล้ว อ้าวอ้าวโดดว้าวมาเลยว้าวมาเลยว้าวมาเลยว้าวของทีม
โดนทีเดียวตายเลยอะ
ว่าแล้วไม่ได้เลยแล้วแล้วผลักออกไปทำไมเอ้า
ไอ้เหี้ยเลย
โว้ยตัวควยเลยวะเนี่ยไอ้สัส
มึงวิ่งเอานมไปตี
ไอสัตว์เอ้ยชิคเก้นบีดมันผลักออกโอ้
มึงวิ่งแบบเอาเอาเอานมไปตีชาวบ้านเขาอะ
เฮียเล่นยากชิบหายเลยว่ะตัวเนี้ย
ตายซะไอ้หน้ามันตีนตายนะมูลาด อุ้ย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 รีบเลยรีบเลย
ไอ้เหี้ยตัวมันบางเยอะไอ้นนท์ไปดาบแดงเลย
เรียบร้อยเยียวแตก
ไม่รู้อะ
เออจับแล้วจับแล้วยิงคนก่อนแล้วกันอืม อ่ะ ล่วงเป็นมะม่วง โอ้ยผักตีแมงเว้ย
โอ้ยแม่เย็ดตัวควยแล้ววะเนี่ยไอ้สัตว์
สวยน้องชาย
โอ้ ยสัตว์มันนี่เหี้ยกูไม่ไหวแล้วโอ้ยเล่นยากชิบหายเลยมึงก็ตีไปสิสัตว์
วีอินเตอร์
วีอินเตอร์ว่ะ เออ คือแบบต้องแบกอีกแล้วน้องๆวีอินเตอร์นี่ถ้าเล่นตัวไหนแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ ฟอร์เรนต้องมาแล้วปล่อยฟอร์เรนหลุดดิกูโหดเลย
เคยแบกเพื่อนจนเหนื่อยไหม แค่ได้ยินว่าเพื่อนจะเล่นอะไรก็หดหู่ หมดกำลังใจ แต่ไม่ต้องกังวล พวกเรามีตัวช่วยเพิ่มความมั่นใจ เพราะเรามี skin สวย
Richman Shop ร้านเติมเกมเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เฮ้ย แพ้แล้วไอ้พวกโง่เฮ้ยตีคลิปก่อน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
ควายอะไร
ยสามเลย
ไอ้โง่
มึงไม่ต้องเลยหรอกมึงจะเล่นอีชาไงอ่าตอนนี้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้าถึงเวลาปามเก่ง
คือวันนี้กูไม่ต้องชนะแล้วแหละกูว่าละ
ต้องรอต้องรอถ้าตอนนี้แพ้นะ ให้ ชิคเก้นบีดนะครับอมนิ้วตีนเลย
โทษไอ้เหี้ยนนท์เลยอะ โทษแม่งเลย
อมเล็บอมอมเล็บตีนเลยอะชิคเก้นบีดอะเกมนี้ถ้าแพ้เฮ้ยกูบอกให้จริงคลิปฉันฟาร์มเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วงพี่
อ้าวเล่นกูอยู่ข้างบนนี่หว่า
ไม่ต้องห่วงฉัน
เหี้ยยีน่าแม่งแรงนะ
นะ เธอ
กูคิวตั้งเยอะนะเว้ย
มึงเล่นพีพีไปไอ้สัตว์ ต่อเลยต่อเลย
ตอนนี้ตอนนี้
กระต่ายตายแล้ว กระต่ายตายเออเห็นไหมกูบอกแล้ว มึงกลับมากูหิว
ไปสกัดไปสกัดไปกูมากูมาเหมือนกัน
ชนดิชนดิ ชนดิเออชนดิเออ ชนดิเออชนดิ ตามต่อบอกเลยหัดไปเปิดโลเปิดตูดบ้าง เอาเลยขาป้อมเลย ขาป้อมเลย ป้อมเลยเอ้ยนี่เอาดิตายแล้ว
โอ้โห
ตายแล้วแตกไม่มีแล้วคลิปเอ้ยอันตีมันมีแล้วอันตีมันมีประโยชน์แล้ว ตามต่อหลวงพ่อได้หลวงพ่อได้ตามต่อ
เชี่ยลูกไม่มีแล้วไม่มีเอ็มตีแล้ว อะไรต่ออะไรต่อดาบใหม่ครับ
ตายตายต่อตายต่อ
ออกอะไรต่อครับออกอะไรต่อแต่ไม่ออกจอกก่อครึ่งเดียว
กดสโลรัว จะตายแล้วทีเดียว
เอมินิเตอร์
ตายแล้วบาดแบนแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยนอนห้าศูนย์แล้วว่า
สตาร์ให้ โอ้กูเอาให้หมดเลยเนี่ยเกมเนี้ยดูเลยฟาร์มคลิปโคตรเร็วเลยเวลา
ดีกว่าลิ้นป่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ยสลิมมึงแรงจังวะ ไอ้เชี่ย
โอ้โหชิคเก้นบีแจกอีกแล้วน้องชาย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนหอกกระต่ายก่อน
สลิมแรงนะเว้ย
แรงเหรอแรงเหรอ แรงเหรอ
เจ็ดเค
แรงเหรอ
ตายอีกแล้วเฮียได้พ่อมึงอะ
ควายตายดู carry กู
ได้ได้ได้โอ้โหไม่มีใครช่วยเลยอะถ้ามาขนาดเนี้ย
โอ้ carry กูตายอีกแล้วเล่นอย่าง
ไอ้เหี้ย
อ่าแม่งเหี้ยจริงเว้ย
ควายบอกแล้ว carry ควายกดลินตายแล้วไอ้ควายเอาบูไปแจกเขาดู
กัดฟิกเฉย
กูต้องไปช่วยอีกเอาบูไปแจกแล้วเรียบร้อยโง่ดูดิโอ้โอ้
โอ้
ควาย
โอ้สลิมแรงสัตว์เลย
ควายทุกรุ่น โง่ทุกตัว
โอ้ไอ้เฮียนี่ก็ตายไม่พักเลยพ่อมึงตายไอ้สัตว์เผลอแป๊บเดียวตายเผลอแป๊บเดียวตายควาย
เนี่ย carry กูแจกไม่หยุดเลย
ไม่ได้แจกเลย ไอ้เหี้ยมันด่ามันด่าอันเนี้ย
เฮีย ไอ้เฮียนี่กระต่ายแม่งเกิดแล้ว
เหมือนมันรู้สูตรเราเว้ย
carry มันโคตรโหดเลย carry กูโคตรควาย
เหมือนเหมือนมันรู้สูตรเราเว้ยไอ้เหี้ยมันด่ากูตลอดเลย
ไม่ใช่คือมึงเผลอปุ๊บมึงตายปั๊บมึงเผลอปุ๊บมึงตายปั๊บไอ้สัตว์มันโหดนะ
เหี้ยมันรู้แผนเราได้ไงวะ
หมายถึงเขา
ใช่ถ้าต้องถ้าจะปั๊มดาวพี่ลิ้นคิด rate เท่าไหร่ครับพี่ลิ้นเขาลูกค้าถามราคาแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหชิคเก้
โอ้ยเหี้ยสลิม
โยนเว้ยนนท์เอาจริงนะไอ
นบิด ชิคเก้น
สลิม
วีอ่ะ
แจกแล
แม่งโคต้รแรงไอ้สัตว์
วตอนเนี้ย โอ้ชิคเก้นแจกเลย
เอาดังเลยจังหวะนี้
นี่ไงตายหนึ่งโอ้ชิคเก้นแจก
ไอ้ถอยถอยถอย ไอ้สลิมสลิมไอ้ลิ้นมึงมึงมึงมายิงมายิงไอ้ลิ้น
โอ้เฮียกดแข่งไม่ทัน
โอ้ยเฮียไม่ทันละ
ยิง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  เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะไอ้ควายทำอะไรอ่ะไอ้ควายดู
โอ้ ยควายเอ้ย มึง ควายอะไรเนี่ยไอ้โง
มึงดูดิค่วาย
ไอเกมมันแหลกเว้ยไม่รู้เป็นไรเหี้ยมันมันแหลกมาก
โคตรโง่อ่ะ
ไม่รู้ไอ้ปัญหา
เลยอ่ะ
โอ
คำคุยก็มาด่าไอ้สัตว์
้กดแข่งไม่ทันนี่โดนหอก
มึงจะส่องหาพ่อเหรอมึงก็หนึ่งมาดิ
โคตรโง่อ่ะไอ้ควาย แพ้แล้วไอ้เหี้ยโง่โยน
แปลกๆเว้ย ไอ้มึงมึงมึงสังเกตดูมันแปลกๆว่าไอ้เหี้ยมันแปลกเว้ย
อันติเราฟิกเข้าไปให้ควายควายโอ้งง
มันแปลกจริงไอ้สัส
นำทั้งเกมไอ้เหี้ยไปแจกอีกแล้วชิคเก้นบิดตีนี่เออเฮ้ยคลิปแพ้โอ้ยควายโง่ โคตรควายเลยทีมกู้
เอ ย
เฮ้ยกูทำไม่ดีตรงไหนวะ
แจกกันหมดนะเกมแม่งอย่างนำอ่ะไอ้เหี้ย เล่นอย่างงัวเลย โง่ทุกรุ่น
ไอ้นนท์แบบเล่นดีไม่ได้เลยพอไอ้นนท์เล่นดีปุ๊บจะมีคนโยนด้วยมึงสังเกตดูดิ
มึงอะมึงตัวเดียวเลยเฮียตอนเนี้ย
อ่าอีบ้าเขาเนี่ยแอเรียนโหต้องรอไว้แอเรียนอะเอเลียนอะ เออ
มึงนี่แม่งเหมือนไอ้ต๋องไอ้ทรงเมื่อกี้ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียกูเรียกว่าไอ้เฮียต๋อง
เล่นควายทั้งทีมไอ้ควาย
มันมาโยกดาวหรือเปล่า